ฮัลโหลสวัสดีครั้งกับนาย Ender Gamer นะครับ วันนี้cast เกม Hat Man The Shadow Ward นะฮะ มีแขกรับเชิญพิเศษนะคุณวิวแมนดานะฮะ มานั่งอยู่ในห้อง talk ด้วยกันนะครับ
มึงเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว เออ อัดแล้วเปิดละ เปิดหน้าเกมเลยเนี่ย
อ้าวอัดละนี่อัดแล้วใช่ไหม
อัดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็เอาคลิปลง YouTube กันวันนี้ วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดู YouTube ปฏิทินแป๊บ เออ
กำลังใจให้ครับ
กำลังใจครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่รู้ว่า29องศานะฮะ โอเค เรามาดูฮะ มี Who you what play as อะไรเนี่ย เจเนต อะไรวะภาษาอะไรเนี่ยทำไมมันอ่านไม่ออก เดี๋ยวเจเตอร์ มอเตอร์ มี father กับ mother อ่ะผม
อะอะไรนะ
มีพ่อกับแม่เล่น เราจะเล่นเป็นอะไรดีครับ
อ่า
มีพ่อกับแม่
ก็คุณแคทคุณก็เลือกเลยครับ
โอเคครับ งั้น father
เออนี่อัดแล้วใช่ไหม
อัดแล้วครับผม โอ้โห ภาพเกมก็นะ สมชื่อ Hat Man จริงๆ นะฮะ คือกูต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ เปิดได้ โอ้ยเหี้ยพี่ แม่งเกมนี้หมอไม่ได้เหรอวะ เป็นอะไรที่ศิวิไลมากนะฮะ โอ้โห คนดูน่านับ ท้องฟ้ายามเช้าเป็นอะไรที่หาได้ยากมากในเกม horror นะฮะ มีเก้าอี้ มีอะไรอีกไหมฮัลโหล ฮัลโหล world ทำไมจอมันเล็กแปลกๆเดี๋ยว เดี๋ยวครับกลับมาอีกครั้งกับการอัดไปหา setup นะฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ที่ช่วยกูเล่นได้กูก็เล่นไปแหลกๆนี้แหละอะ ไหนๆก็มาแล้ว โอ้โห ห้องมึงลายประตูมึงศิวิไลมาก ครับ อ๋อ ห้ามเข้าไปนะ เดี๋ยวหัวแตก อารมณ์ประมาณ
อย่ามาจอนดี้
<laughs> อินี่ก็จอสซิราไม่ใช่
ขอโทษ
โอ้วันนี้ประตู เอ้ย เดี๋ยวกูขอเข้าไปในห้องนี้กันดีกว่า โอ้โห นี่คือรูปนะฮะ รูปนะฮะ โอ้โห แม่งบ้านมึงศิวิไลมากเลยสัตว์ ไม่ใช่บ้านนี่นี่มัน กูได้ยินเสียงบางอย่าง กูนั่งไม่ได้ด้วย เจ็ดขี้ เล่นเฮียอะไรได้ไหม มีระบบเอียงตัวเหมือนเอาลาสนะฮะโอ้โห ระบบเอียงตัวแม่ง epic มาก นะ โอเคนะ ตูเปิดไม่ได้ ติดอะไรบางอย่าง เหมือนติดอะไรบางอย่างอยู่ กดอะไรนั่งเนี่ยอ๋อ กด C นั่งนะฮะ แม่กูก็โง่ไปกด control ตั้งนาน โอเคครับ กด shift ไปการวิ่งนะโอ้วิ่งมีสายหน้าด้วย โอเคครับกลับมาที่จุดตรงนี้นะ
กราฟิกนี่ระดับ
กราฟิกนี่ระดับโคตรพ่อโคตรแม่สวยถุย
CG
จะเอาอะไรได้เนี่ย คือเปิดควยอะไรไม่ได้เลย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไปเลยครับคุณผู้ชมครับเรามาตันกันในห้องเฮียนี้ แต่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยกูอยากจะรู้มาทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮียเนื้อเรื่องแม่ง epic ดีเว้ย ไม่ชอบอะ อาจจะ cast part เดียวจบนะเพราะแม่งกูงง โอเคไหนๆก็มีห้องเฮียนี้เปิดห้องเดียวนะเดี๋ยวขอไปดูไอ้ห้องเฮียนี้ก่อนนะมันไม่มีลูกบิดนี่หว่าเกมนี้แม่งทำง่ายมากเลยเฮียไม่มีลูกบิดก็เปิดไม่ได้ขวย โปรดระวังลื่นหัวแตก ตุ๊กตาหมี นี่ แล้วก็ห้องน้ำกับ ทำไมวิวข้างนอกแม่งสวยจังวะ ล้อเล่นล้อเล่น ไอ้เหี้ยหนังสือแม่งโคตรหลอนอ่ะ โอ้ ทำไมจะขนาดนี้นะ แบบกูนี่ชักโครกแป๊บไอ้สัส โอ้ย ปวดหัวเลย ผมนี่ปวดหัวเลย คือกูต้องหยิบหนังสือใช่ไหม แม่งหนังสือมันแบบซื้อให้ลูกหรืออะไรเนี่ย โอ้หัวควย โอ้พระเจ้า Oh my god Oh my god What the fuck Where did I'm here มีไฟฉาย เว้ย What the fuck nigga โอเคครับ